สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขาย EP นี้ EP ที่ 415 เช้านี้ 1 ชุด 24 รายการ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 20 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ถึงรายการที่ 24 จะเป็นรายการพิเศษเปิดให้พี่ๆ 300 บาทรวมส่งทุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ เรามาชมรายการที่ 1 กันนะคะ พระร่วงเปิดโลก จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดให้พี่ๆ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ ลายกนก ผิวเดิมๆนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 3 พระชัยวัฒน์ ผิวกับไม่รู้ที่นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 4 พระรอด พิมพ์ใหญ่ จังหวัดลำพูน 200 บาทค่ะ รายการที่ 5 พระนางพญา พิมพ์อกนูนเล็ก สวยๆ เก่าๆนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 6 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆัง ลงรักลงทองนะคะ ผิวเก่าๆนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 7 พระรอดกุเก่า วัดมหาวันนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 8 พระบูชา หลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 9 พระนางพญา เนื้อดำ จังหวัดพิษณุโลก 200 บาทค่ะ รายการที่ 10 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง สวยๆเก่าๆนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 11 พระซุ้มกอ เนื้อดำ พิมพ์ใหญ่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 12 พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ กุวัดบางขุนพรหมนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 13 พระคง จังหวัดลำพูน 200 บาทค่ะ รายการที่ 14 หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 15 พระสมเด็จเก่าๆ ไม่รู้ที่นะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 16 พระปิดตา หลวงพ่อโตวัดเนินนะคะ จังหวัดชลบุรี 200 บาทค่ะ รายการที่ 17 พระหลวงพ่อโต กุวัดชีปะขาวนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 18 พระนางพญา พิมพ์เข่าโค้งนิยมนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 19 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 20 พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ลายกนก กุทุ่งเศรษฐีนะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่ 21 จะเป็นรายการพิเศษนะคะ เปิดให้พี่ๆ 300 บาทรวมส่งทุกรายการนะคะ พระปุหนังจังหวัดอยุธยานะคะ ผิวเดิมๆ 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พระปิดตา หลังแบบหลวงพ่อแก้ว รุ่นแรกนะคะ 200 บาทนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 พระปิดตาจัมโบ้ หลวงปู่โต๊ะ เนื้อเกสรนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 หลวงพ่อหมอกุเก่า จังหวัดลพบุรีนะคะ 300 บาทนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ